สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเจอกับปอร์โต้นะครับบุกไปเยือนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับมาดูความพร้อมกันหน่อยรวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาเกมรับการโหวตกัปตันทีมเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกแล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับรวมไปถึงโทนี่ทึ่งฟานไดค์มากๆเดี๋ยวติดตามกันได้ในข่าววันนี้กันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับบอกต่อคาเฟ่นะครับนี่ใครสนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกนะครับแบบพรีเมียมมินิมอลเลยนะครับราคาแฟรนไชส์เริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงแบบ อ่าวินเทจนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีหลากหลายราคาระยะเวลาคืนทุนไม่นานเปิดบริการมากว่าเจ็ดปีนะครับสนใจเนี่ยสอบถามไปได้นะครับมีซุ้มขายให้แบบนี้ด้วยนะสอบถามไปที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทร ตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับนี่เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สอง หก สอง หนึ่ง แปดนะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดเมื่อยตามร่างกายอย่าลืมนึกถึงกระเบนเน็บแล้วก็ยาสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อขับลมในกระเพาะช่วยได้หมดนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจของห้างขายยาจอมทองแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพ ก่อนอื่นมาดูโปรแกรมกันก่อนนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันอังคารวันอังคารเนี่ยนะครับก็ลิเวอร์พูลเตะในเวลาตีสองนะครับหรือว่าก็จะเป็นช่วงเวลาเช้ามืดของวันพุธนั่นเองนะครับจะได้ไม่งงนะพูดแบบนี้นะ ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนปอร์โต้นะครับนะอันนี้ก็เป็นโปรแกรมทั้งหมดก็ลองดูตามภาพเองในคู่ของลิเวอร์พูลเนี่ย ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สองนะครับใครที่สมัครแพ็กเกจก็เตรียมดูได้เลยนะฮะ ทีนี้มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับระหว่างลิเวอร์พูลที่เจอกับปอร์โต้เนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นกันที่สถิติ head to head การพบกันนะครับ ถ้านับหกครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลไม่แพ้ปอร์โต้เลยนะ หกครั้งหลังสุดที่เจอกันคือลิเวอร์พูลชนะไปสี่เสมอสอง เรียกได้ว่าสถิติดีกว่าเล็กน้อยนะครับดีกว่าเลยแหละนะครับในระดับหนึ่งนะครับ เจ้าบ้านปอร์โต้เนี่ยฟอร์มดีนะครับสำหรับในซีซั่นนี้นะครับเริ่มต้นมาเนี่ยแปดเกมในทุกรายการนะครับทั้งเกมลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นัดแรกเนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เสมอกับแอตเลติโกมาดริดมาศูนย์ต่อศูนย์ทำให้แปดเกมเนี่ยเป็นชนะห้าเสมอสามยังไม่แพ้ใคร สภาพทีมของกุนซือเซจิโอคอนไซเซานะครับพลาดใช้งานคนหนึ่งแน่ๆนะครับนั่นก็คือชันเซลเอ็มเบมบ้านะครับที่ติดโทษแบนส่วนเปเป้ปอปามุกนะครับกองหลังมากประสบการณ์ตัวเก่าเนี่ย ไม่ได้ซ้อมเมื่อวันจันทร์ทำให้มีโอกาสพลาดสูงนะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย ก็นัดล่าสุดเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมา สามต่อสาม อย่างที่เราทราบกันนะครับแต่ว่าแปดเกมหลังสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันแบ่งเป็นชนะหก เสมอสอง นะครับ สภาพทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยข่าวดีนะครับได้นาบี้เกอิต้านะครับกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับในภาพการฝึกซ้อมที่เปิดเผยออกมานะอันนี้ก็แสดงว่าพร้อมเป็นตัวเลือกแน่ๆนะครับเกอิต้าหายเจ็บแล้วทำให้ตัวที่เจ็บตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นนั่นก็คือติอาโกอาคันทาร่ากับฮาวิเอเลียตนะครับสองคนนี้ยังบาดเจ็บอยู่อย่างที่เราทราบกัน นะอาคันทาร่าเนี่ยกลับมาได้หลังเบรกทีมชาติส่วนฮาวิเอเลียตเนี่ยอันนี้ก็โอ้โหนู่นนะครับปลายซีซั่นนู่นคล็อปบอกว่า happy กับสภาพทีมที่มีตอนนี้มากๆ happy กับตัวเลือกที่มีในทีม นะมีผู้เล่นเจ็บสองคนก็ยังก็โอเคครับตอนนี้คล็อปพอใจกับสภาพทีมเขาว่าแบบนั้น นะ ทีนี้เนี่ยเมื่อดูความพร้อมเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดของทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับ ฝั่งปอร์โต้เนี่ยนะครับก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ line up ของเขาอะนะ ที่คาดว่าน่าจะจัดลงเล่นก็ต้องเป็นคู่หน้าเนี่ยนะครับมาร์ติเนสนะครับกับเตเรมี่แล้วก็ปีกซ้ายขวาเนี่ยเป็นโอตาวิโอนะครับกับ อ่าหลุยส์ดิอาส แล้วก็ มีมาโก้กูยิตด้วยครับนี่เป็นการเจอกับทีมเก่า นะ กูยิตจะได้เจอกับลิเวอร์พูลฮะแล้วก็เกมนัดเนี้ยถ้าเกิดว่าเปเป้ปอประมุกเล่นไม่ได้ก็ต้องใช้เป็นมาคาโนยืนคู่กับกาโดโซนะครับในแผงแนวรับ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย สี่ สาม สาม นะครับ ตามอันนี้เป็น WhoScored นะ WhoScored เขาคาดว่าอาจจะเป็นอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับแล้วก็แบ็คขวาอาจจะสลับมาเป็นเจมส์มิลเนอร์แบ็คซ้ายสลับมาเป็นซิมิการ์ดเขาว่าแบบนั้นนะส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นโจเอลมาติปกับโกนาเต้ สามมิดฟิลด์ครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยโจนส์แสดงว่าตรงมิดฟิลด์เนี่ยไม่ไม่ได้ rotation นะครับแม้ว่าเกอิต้าจะกลับมาแล้วก็ตามส่วนสามแนวรุกเนี่ย เขาให้พักหนึ่งคนครับเขาให้เป็นโชต้าพักแล้วก็เป็นฟิมิโน่ลงตัวจริงส่วนซาร่ามาเน่ก็ลงขนาบข้างครับเป็นสามประสานซาร่ามาเน่ฟิมิโน่แบบนี้ นะก็มีการ rotation ผสมเหมือนกัน ทีนี้มาดูอีกเว็บหนึ่งครับ This is Anfield เนี่ยเขาให้มาสองแผนให้มาสองแบบ แบบแรกก็คืออ่ะตัวรุกเหมือนกันซาร่ามาเน่ฟิมิโน่กองกลางก็เหมือนกันแต่แนวรับเนี่ยก็คือ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอันนี้คือแบบแรกที่เขาให้มาส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือแนวรับเนี่ย เปลี่ยนแบ็กซ้ายกับเปลี่ยนเซนเตอร์คนหนึ่งก็คือเป็นโกเมส นะก็จะอารมณ์คล้ายๆเกมที่เจอเอซีมิลานประมาณนั้น นะ ส่วนสามมิดฟิลด์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนสองเลยฮะอาจจะพักเฮนโด นะ เปลี่ยนหนึ่งสิพักเฮนโดแล้วก็ใช้มิลเนอร์ลงเล่นมิดฟิลด์แล้วก็เป็นโจนกับฟาบินโยที่ยังคงอยู่ส่วนสามแนวรุกอาจจะมีการเปลี่ยนสองเอาฟิมิโน่มาแล้วก็โอริกี้มาพักมาเน่กับโชต้า แต่อันนี้ผมมองว่าสำหรับผมนะมองว่าไอ้แบบหลังเนี่ย โอ้โหมันเปลี่ยนมากไปนิดนึง ผมก็กังวลถ้าเปลี่ยนขนาดนี้จะเสียสมดุลหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูครับอย่างที่บอกว่า การเดาการจัดทัพของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอะไรที่เดาค่อนข้างยาก แต่อยากเพื่อนๆอยากให้จัดทีมแบบไหนก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาแล้วก็ลองแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ อ่ะ โอเคส่วนรูปเกมด้วยจะเป็นแบบไหนก็ลองพูดกันเข้ามาทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปเอาประเด็นประเด็นสำคัญที่คล็อปพูดแล้วมันน่าสนใจมาคัดมาฝากเพื่อนๆนะครับมาดูประเด็นแรกเลยนะครับเรื่องแรกเลยคล็อปพูดถึงการ ที่จะต้อง จัดการกับเกมรับให้ดียิ่งขึ้นหลังจากที่เจอปัญหาในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยการเซตเกมรับการจัดระเบียบต่างๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคล็อปบอกว่า จะปรับปรุงเรื่องนี้ผมจะพยายามปรับปรุงเรื่องเกมรับให้ดียิ่งขึ้นของทีมเราเนี่ยเพราะแน่นอนว่าถ้าเราเล่นเกมรับกันไม่ดียังไงก็ชนะ คู่แข่งได้ยากพื้นฐานมันคือเรื่องของเกมรับก่อนเลย ถ้าคิดแบบพื้นๆเนี่ยมันก็คือการแก้ลายกองหลังลายสุดท้ายอ่ะลายสี่คนสุดท้ายอ่ะหลังสี่คนใช่ไหม อ่ะคิดแบบง่ายๆเลยก็คือแก้สี่คนนี้แต่จริงๆคล็อปบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้น แก้แค่สี่คนไม่พอเพราะว่าเราเป็นทีมที่เล่นเกมรับกันเป็นทีมเราต้องเล่นเกมรับกันเป็นระบบและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเราถึงเจอเบรนท์ฟอร์ดเล่นงานก็เพราะว่า เราเราเล่นเกมรับไม่ดีกันโดยรวมทั้งทีมอ่ะ นะแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะต้องมากังวลอะไรกันมากมายขนาดนั้นเพราะว่าเราสามารถแก้ไขมันได้และเราจะพยายามทำให้มันเห็นทำให้เห็นในพรุ่งนี้ ก็คือคำว่าพรุ่งนี้ของคล็อปก็คือเนี่ยแหละคืนนี้แหละที่จะเจอกับปอร์โต้เพราะว่าคล็อปเขาพูดล่วงหน้าหนึ่งวัน นะครับ มาดูกันเรื่องที่สองครับเรื่องเกี่ยวกับการเก็บความลับเก็บข้อมูลเก็บแท็กติก เรื่องนี้สำคัญยังไงคือในภาพการซ้อมเนี่ยในภาพการซ้อมกับวิดีโอซ้อมที่ลิเวอร์พูลปล่อยมาให้เห็นใน YouTube อ่ะ มันเป็นการซ้อมของวันจันทร์ ซึ่งไม่ได้เดินทางไปซ้อมที่ปอร์โต้ด้วยซ้อมที่ อ่า แอคซ่า Training Center ซึ่งคล็อปบอกว่า เอ่อ เราต้องระมัดระวังให้ดีกับการที่ไปที่โปรตุเกสนะเพราะว่าไปที่ปอร์โต้คนปอร์โต้ก็เป็นคนโปรตุเกสทั้งนั้นอ่ะ พวกพนักงานสนามอะไรเงี้ยข้อมูลอาจจะรั่วไหลได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องแผนการเล่นเรื่องต่างๆนานาเนี่ยให้เสร็จสิ้นที่อังกฤษเลย เราจะทำให้เสร็จภายในวันจันทร์เลยแล้ว ช่วงเช้าของวันอังคารเนี่ยที่เดินทางไปถึงปอร์โต้แล้วอ่ะเราอาจจะไม่ได้ ซ้อมหรือเปิดเผยแท็กติกในการซ้อมให้สื่อเห็นเท่าไหร่เราอาจจะแค่วอร์มยืดหยุ่นร่างกายอะไรทำนองนั้นเพื่อไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล อ่ะอันนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มีเรื่องนี้ครับอ่า การเจอกับปอร์โต้ครับคล็อปบอกว่าเราต้องเตรียมเตรียมให้ดีการเจอกับปอร์โต้ปอร์โต้เป็นทีมระดับท็อปประมาทไม่ได้ นักข่าวพยายามยิงถึงคำถามครับว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราเนี่ยเอาชนะ คือเราเอาชนะปอร์โต้มาสองนัดด้วยสกอร์รวม สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่ง อ่ะ แบบเอ้ยถ้าผมไอ้ผมพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าถ้าผมแปลมาไม่ผิดนะมันเขียนว่า เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ขออภัยด้วยสกอร์รวม เก้าหนึ่ง โอ้โหผมแปลแปลซะแปลซะพลาดเลยนะโอเค ด้วยสกอร์รวม เก้าหนึ่ง คือตอนนั้นน่ะเราชนะเย่าเยือนเลย แต่คล็อปบอกว่าเราจะไม่มองสองเกมนั้นเราจะไม่ไม่ไปมองอดีต มันไม่ใช่เรื่องของการเปรียบเทียบอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการได้เปรียบนะ กับการที่แบบจะไปมองว่าอดีตเราเคยชนะเนี่ย แต่กับคู่ต่อสู้ เขาได้เขาจะเป็นแรงจูงใจด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเขาเคยแพ้เรามาเขาจะใช้สิ่งนั้นเป็นแรงจูงใจ แต่สำหรับเราเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพยายามทำก็คือเล่นให้ดีที่สุดเราจะคิดถึงเกมที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นเราจะไม่มองสถิติเก่าปอร์โต้คือทีมที่ระดับท็อปคือทีมที่เป็นขาประจำของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ แล้วเป็นทีมระดับท็อปของโปรตุเกสด้วยดังนั้น เราจะต้องเตรียมตัวรับมือให้ดี นะครับ อ่า โอเคอันนี้อันนี้ก็จะประมาณนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับที่นำมาฝากกันนั่นคือเรื่องของการแต่งตั้ง กัปตันทีมเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก แน่นอนครับถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ ปีที่แล้วพอมีไวนาดุมเนี่ยเราก็จะจัดเรียงกัปตันทีมดังต่อไปนี้เบอร์หนึ่งเนี่ยเฮนโดเบอร์สองฟันได ฮะ เบอร์สามขออภัยเบอร์หนึ่งเฮนโดเบอร์สองมิลเนอร์เบอร์สามฟันไดแล้วก็เบอร์สี่ไวนาดุมนั่นคือปีที่แล้วมีสี่คนที่เป็นเป็นตัวจัดวาง แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องด้วยไวนาดุมย้ายไปแล้วหนึ่ง แล้วก็สอง เนื่องด้วยปีที่แล้วมันมีตัวเจ็บเยอะแล้วมันมีปัญหาเรื่องว่าไอ้จะต้องมาไล่เรียงลำดับว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ยังไงเนี่ยปีนี้คล็อปบอกว่า มันจะได้ไม่ต้องมาไล่เรียงหลังจากเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกก็แต่งตั้งเบอร์หกซะเลยเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกใหม่ซะเลยด้วยการให้คนในทีมโหวต ซึ่งผลที่โหวตออกมาแล้วคล็อปบอกว่า นักเตะเรื่องดังต่อไปนี้ครับคือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยแน่นอนเป็นเฮนโดมิลเนอร์ฟันไดเหมือนเดิมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะเรียงตามนี้เลย แต่เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเนี่ย ผลโหวตออกมาแล้วเนี่ยคือคล็อปไม่ได้บอกนะว่าใครเป็นเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกแต่ว่า นักเตะโหวตกันเองแล้ว มันออกออกมาก็คืออาโนนะครับเทนอาโนโรเบิร์ตสันแล้วก็อาริซงเบเกอร์แสดงว่าโดยภาพรวมของทั้งทีมก็มองเห็นตรงกันว่าอาโนโรเบิร์ตสัน อาริซงเบเกอร์เป็นผู้นำในทีมเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกได้อันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับคล็อปชมไปที่ โชต้าครับว่าโอ้โหนี่คือนักเตะที่เกิดมาเพื่อเข้ากับสไตล์การเล่นของทีมจริงๆและดีใจมากๆที่ได้เซ็นโชต้ามาร่วมทีมนะครับ คล็อปบอกว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้เซ็นเขามาร่วมทีมนะเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีมาก คนเราเนี่ยจะรู้ได้ว่าใครมีบุคลิกที่ดีมันมันก็ต้องเจอกันก่อนถึงจะรู้ซึ่งอ่ะพอเราได้เจอเขาเออโชคดีจริงๆเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีเขายังอายุไม่เยอะนะแต่เขามีความคิดที่ค่อนข้างโต ผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกับเขาบางทีมันไม่ง่ายเลยที่จะได้ ที่จะพัฒนาทีมชุดนี้ให้ดีขึ้นได้แต่เขาคือหนึ่งในเหตุผลที่สามารถทำให้เราพัฒนาขึ้นไปได้ เขายิงประตูสำคัญมาหลายเกมแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่เข้ากับสไตล์ของเรามากๆนะทั้งดุดันเล่นเข้มข้นเทคนิคดีมีความเร็วลูกกระอากาศดีแถมยิงได้สองเท้า เออครบเครื่องนะฮะ ทีเนี้ย ฟังคล็อปพูดไปแล้วมาฟัง โชต้าพูดบ้างดีกว่าก่อนอื่นเนี่ย อ่าภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยโชต้าเขาสัมภาษณ์นะครับ นะคือคล็อปสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ต่อด้วยโชต้าการที่นักเตะคนไหนสัมภาษณ์ต่อจากคล็อปเนี่ยด้วยสถิติที่ผ่านมา ที่ผ่านมานะมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวจริงในเกม นัดนั้นๆของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไปสังเกตดูได้ ยังไม่ค่อยยังไม่มีพลิกเท่าที่ผมเก็บสถิติมา แต่ไม่แน่คืนนี้อาจจะพลิกก็ได้เจอร์เก้นคล็อปอาจจะพักโชต้าและส่งฟิมิโน่ลงก็ได้ใครจะไปรู้แต่ถ้าเป็นไปตามสถิติเดิมโชต้าน่าจะการันตีตำแหน่งตัวจริงในคืนนี้ อ่ะทีนี้โชต้าก็พูดถึงสามภาษาแนวรุกแล้วก็พูดถึง การเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้นะครับโชต้าก็บอกว่า ผมรู้อยู่แล้วว่าซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ยเป็นหนึ่งในสามแนวรุกที่เจ๋งที่สุดในโลกผมไม่เคยคิดที่ว่าเอ้ยผมมาเพื่อจะมาแทนคนโน้นคนนี้คนนั้นแต่ผมเนี่ยเพียงแค่จะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆครั้งทุกๆโอกาสที่ลงเล่นหรือทุกๆการซ้อมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้ผู้จัดการทีมเป็นคนเลือกนั่นก็แค่นั้น เราจำเป็นต้องมีคุณนักเตะคุณภาพในทีมเยอะๆเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จ แล้วก็การที่ผมเนี่ยได้ร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ได้ร่วมงานได้เล่นเป็นส่วนหนึ่งในทีมทีมนี้เนี่ยมันช่วยให้ผมพัฒนาในทุกๆด้านจริงๆ นอกจากนี้เนี่ย การที่ผมได้เล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้มันเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์มากๆการได้เล่นต่อหน้าบรรยากาศที่มีแฟนหงส์ในแอนฟิลด์หรืออะไรก็ตามมันเป็นเรื่องราวที่พิเศษที่สุด แล้วก็ ตัวของโชต้ายังพูดถึงปอร์โต้ด้วยปอร์โต้เป็นอดีตทีมของเขานะอดีตทีมเก่าเขาบอกว่า เออก็ประมาทปอร์โต้ไม่ได้ต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนแซร์จิโอคอนไซเซานะครับผู้จัดการทีมของทางฝั่งปอร์โต้เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าการเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นงานยากนะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แกร่งพวกเขาเล่นในแนวทางของตัวเองซึ่งก็เหมือนกับเราเราก็จะเล่นในแนวทางของตัวเองเราจะไม่เปลี่ยนแนวทางของตัวเองเราจะประจันหน้าสู้กับพวกเขาซึ่งเป็นช่วงเวลาหนึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลก นะแต่เราก็จะไม่กลัวเราจะต้องพยายามหาทางตอบโต้ นะ ใน ในตอบโต้คู่แข่งแล้วก็พยายามจะต้องเสาะหาจุดอ่อนของคู่แข่งและเล่นงานจุดอ่อนของคู่แข่งให้ได้ ซึ่ง พวกเขามีมีจุดอ่อนอยู่เราจะพยายามเล่นงานในจุดจุดนั้น อ่ะนี่คือเซโอคอนไซเซาเขาบอกแบบนั้นนะครับ มากันสู่ช่วงสีสันหงแดงนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับแล้วก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อมีทั้งแบบแคปซูลแล้วก็แบบน้ำเช่นเดียวกับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับมีแบบน้ำแล้วก็แบบเป็นยาเม็ดนะครับ แก้ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดเมื่อยตามร่างกายช่วยได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเช่นเดียวกับบอกต่อคาเฟ่นะครับแฟรนไชส์ชานมไข่มุกพรีเมียมมินิมอลนะครับในราคาเริ่มต้น นะครับ ไม่แพงนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงแฟรนไชส์สูงสุดนะครับแบบวินเทจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมีซุ้มขายให้มีสอนสูตรครบเลยนะครับระยะเวลาคืนทุนไม่นานนะครับการันตีนะครับสอบถามไปที่แฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกของบอกต่อนะฮะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนี่นะครับอ่ะ มาดูสีสันกันเลยนะครับเรื่องแรกมาดูอ่าอีวานโทนี่ครับที่เพิ่งเจอกันมาในเกมที่เจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เขาออกมาพูดเรื่องหนึ่งครับถึง ฟานไดค์นี่นะฮะเพิ่งดวลกันมา เขาชมฟานไดค์ว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆนะกับการที่ได้ดวลกับกองหลังที่ดีที่สุดในโลกอย่างฟานไดค์อ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นการ ต่อสู้กันที่ที่แบบ ถึงพริกถึงขิงอะนะเขาก็พูดประมาณนั้นนะเขาบอกว่า มีช็อตหนึ่งที่ผมรู้สึกทึ่งฟานไดค์มากๆก็คือช็อตท้ายเกม นะ ซึ่งเป็นจังหวะที่ผมกำลัง เพื่อนโยนมาแล้วผมกำลังหลุดเดี่ยวเนี่ยถ้าเป็นกองหลังคนอื่นนะผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมจะต้องได้จบจังหวะนั้น ไม่รู้ว่าเข้าไม่เข้าแต่ผมจะต้องหลุดแล้วแล้วก็ต้องได้จบจังหวะนั้นแต่ไม่ใช่กับฟานไดค์ เขาวิ่งตามผมมาแล้วเขาก็ ใช้ไหล่ต่อไหล่เบียดและแย่งบอลไปจากผมดื้อๆเลย โทนี่บอกแบบนี้ว่า ถ้าเป็นคนอื่นไม่รอดไปแล้วแต่นี่เป็นฟานไดค์ก็เราน่าจะจำช็อตนี้ได้ฮะนี่จำได้ไหมโยนมาแล้วแบบกำลังจะหลุดแล้วฟานไดค์วิ่ง speed speed แรงกว่าครับแล้วก็วิ่งมาสกัดข้างหน้าเลยฮะโอ้โหโทนี่บอกโอ้โหถ้าเป็นคนอื่นนี่ผมกินกินนิ่มไปแล้วนะครับ อืมนะแต่โทนี่ก็เจ๋งจริงครับคือคือแม้ว่าจะแพ้ช็อตเมื่อสักครู่นี้แต่ว่ามีหลายๆช็อตก็ชนะลูกกลางอากาศมาติดชนะลูกกลางอากาศฟานไดค์แล้วก็ ถือว่าน่าทึ่งอยู่ฮะนะดังนั้นหลายๆคนก็ดูฟอร์มเมื่อวานของโทนี่แล้วก็ชอบกันทั้งนั้น ทีนี้สีสันที่นำมาฝากอีก นะครับก็เป็นเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับ บิซูม่าโอ้โหถามกันมาเยอะมากๆตั้งแต่เมื่อวันก่อนซึ่งผมไม่ได้รายงานข่าวนี้แต่อะไหนๆก็ไหนๆเอามารายงานแล้วก็เอามาชี้แจงให้ทราบแล้วกันคือมันมีสื่อนะครับของสเปนนะครับโตโดฟิชาเคสนะครับ เขาก็รายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะบรรลุข้อตกลงกับไบรตันนะในการเดี๋ยวจะคว้าตัวบิซูม่าในช่วงเดือนมกราคมที่ค่าตัวสามสิบล้านเดี๋ยวมกราซื้อเลยเรียบร้อยแน่นอน ทีนี้ต้องมาดูกันก่อนครับว่า สื่ออย่างโตโดฟิชาเคสเนี่ยเขาเป็นสื่อประเภทไหน หนึ่งเลยเขาเป็นสื่อ gossip สื่อสายเต้าอันนี้บอกเลยนะครับ แนวแนวเดียวกับ เดอะซันไม่เชื่อถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อผมนะให้ตามชื่อสื่อโตโดฟิชาเคสให้ดีหรือพวกเอลโกดิจิตอลแล้วลองดูที่สื่อเจ้าพวกนี้รายงานเป็นข่าวหวือหวาทั้งสิ้น เป็นข่าว big name เป็นข่าวหวือหวาเป็นข่าวที่คลิกชวนอ่านทั้งสิ้น ดังนั้นสรุปได้เลยว่านี่คือน่าจะเป็นข่าวลือเกินกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือผมเผื่อไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้เพราะอะไรเพราะว่า บิซูมาเป็นหนึ่งในในตัวที่ทีมงานเราอะสนใจอยู่จริงๆ แต่ไอ้ที่บอกว่ามาตกลงเงื่อนไขเบื้องหลังกันได้แล้วแล้วรอเซ็นสามสิบล้านมกราคมอ่ะเพื่อนๆได้ได้ฟังแค่นี้รู้สึกว่ามัน make sense ไหม เพิ่งเดือนกันยายนอ่ะแต่มาพูดถึงตลาดมกราแล้วอ่ะสองเดือนกว่ามาพูดล่วงหน้า มันไม่ make sense ถูกไหมฮะ อืม แล้ว มันแบบแล้วมันไปถึงขั้นว่าตกลงกันได้แล้วด้วยเนี่ยมันมันค่อนข้างหวือหวาแล้วมันเป็นตามสไตล์ของโตโดฟิชาเคสเลย ทีนี้มาดูมุนโดเดปอร์ติโวกันบ้างนะครับสื่อของสเปนอีกเจ้าหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ย ถ้าจัดระดับ อันเนี้ยดีกว่าตะกี้หน่อย ดีกว่าไอ้พวกโตโดฟิชาเคสหน่อยไอ้พวกนั้นมันระดับแบบเดอะซันสเปนอะ แต่อันเนี้ยเป็นสื่อในแคว้นกาตาลันก็ฟังได้บ้างไม่ได้บ้างก็ดูกันตามเคสเขาวิเคราะห์ถึงเป้าหมายของบาร์เซโลนาแหละ นะและหนึ่งในนั้นก็คือ อ่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในซัมเมอร์หน้าที่เขาคาดการณ์ว่าจะเป็นผู้เล่นเนื้อหอมนะครับแล้วเขาก็พูดถึงคนนู้นคนนี้คนนั้นด้วยแต่ว่าที่มันเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเราเนี่ยมันมีตรงฮาแลนด์ โดย สื่อสเปนเจ้านี้เขาบอกว่าไม่ใช่แค่บาร์ซ่าที่จะร่วมกันแย่งล่าฮาแลนด์ในปีหน้าเขาบอกว่ามีเรอัลมาดริดมีเปแอสเช มีลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมอื่นๆอีกมากมายทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอ่ะจะร่วมล่าแน่นอน แต่ว่า สิ่งสำคัญเลยครับที่ มุนโดเดปอร์ติโบบอกมาอะไรที่มันเป็นประโยชน์แก่ลิเวอร์พูลบ้าง <laughs> ที่มันจะทำให้เราได้ทราบข้อมูลนั่นก็คือ หนึ่งเลยนักเตะมีค่าฉีกสัญญา ผมจะพูดเป็นเงินปอนด์ให้หมดเลยนะไม่พูดเงินยูโรนะ เจ็ดสิบเจ็ดล้านยูโรเนี่ยไอ้เจ็ดสิบเจ็ดล้านปอนด์เนี่ยเป็นเงิน ค่าฉีกสัญญา นะเพื่อนๆลองจำไว้นะแล้วลองคิดเป็นสีสันเอาว่าคิดว่าลิเวอร์พูลของเราจะพอมีเงินไปซื้อไหมเจ็ดสิบเจ็ดล้านเป็นค่าฉีกสัญญาคือค่าตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็ค่าเอเย่นครับมิโนไลโอล่ากับคุณพ่อที่จะต้องแบ่งกันคือค่าเงินกินเปล่าแหละให้เอเย่นให้กับคุณพ่อสองอย่างสองคนนะรวมกันแล้วอยู่ที่สิบเจ็ดล้านปอนด์ นะ แล้วก็ตัวของนักเตะเนี่ยตัวของฮาแลนด์เนี่ยต้องการค่าเหนื่อย ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินปอนด์หารเป็นสัปดาห์มาแล้วผมลองหามาคร่าวๆประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น ถึง ห้าแสน อ่ะสรุปกันค่าตัวเจ็ดสิบเจ็ดบวกกับค่าเอเย่นแล้วก็ค่าให้คุณพ่อเขาเนี่ย สิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด บวกกับสิบเจ็ดเป็นเก้าสิบสี่ล้านโอ้โห เก้าสิบสี่ล้านนะครับอันนี้แค่ค่าตัวกับค่าเอเย่นอย่างเดียว แล้วยังไม่รวมค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ ห้าแสน รวมแล้วปีละยี่สิบห้าล้าน ผมเห็นแล้วผมได้แต่ซีดปากว่า ลิเวอร์พูลไม่น่ามีเงิน <laughs> พูดตรงๆครับยกเว้นว่าคุณจะต้องขายซาร่าหรือขายอะไรแบบนั้นน่ะ ต้องทึกเทือกนั้นเลยอ่ะ ก็ ว่ากันครับซัมเมอร์หน้าค่อยมาว่ากันนะอันนี้ก็เป็นสีสันที่นำมาฝากกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับถ้าใครชื่นชอบกันนะครับง่ายๆเลยนะครับแค่กด subscribe นะครับกดกระดิ่งช่องของผมให้ด้วยแล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้ ก็เป็นกำลังใจกันได้ง่ายเพียงแค่กดไลค์นะครับกดแชร์กันออกไปขอสักคนละหนึ่งไลค์แล้วก็เดี๋ยวหลังจบเกมที่เจอกับปอร์โต้มาไลฟ์สดพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันเหมือนเดิมวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ